สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสมาเด้อพี่น้อง มากินกุ้งแช่น้ำปลานำลูกข่อย เอา มันคือบ่ชัด เออ แปลก มาเด้อ มากินนำกัน สลัดบ่มีดอกจ้า เพราะว่านางบ่ได้บอกล่วงหน้าว่านางสิกิน อันกุ้งแช่น้ำปลาพะนะ เอานี่แหละ โอ้ อันนี้ใส่จานไว้ให้กินต่างหากดีกว่า ผักนะจ๊ะ เอาผัก ผักใส่จานต่างหากพี่น้องเอ้ย มันสิบ่อน มันจะไม่แซ่บ เวลานางกินจั่งสิบ่เลอะบ่เปอะ อันนี้ของเอื้อย ของน้องกินกะเพรากุ้ง ไม่ใส่ใบกะเพราจ้ะ <laughs> กะเพรากุ้งไม่ใส่ใบกะเพราว่าซั่น อันนี้แช่น้ำโซดาชั่วโมงหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ที่ว่าข่อยบ่ผ่าหลัง เพราะว่าข่อยเอาวิธีเอาขี้มันออก มันมีวิธีเอาขี้ออกอยู่นะจ๊ะ โดยที่ไม่ต้องผ่า โดยที่ไม่ต้องผ่าหลังแบบง่ายๆ ดูในช่องแดงได้เลยจ้า เพราะว่าข่อยไปเบิ่งช่องแดงมาแล้ว วิธีผ่ากุ้ง ผ่าขี้กุ้งออก โดยเราไม่ต้อง เราบ่ต้องผ่าข้างหลัง เสร็จแล้วจ้า พี่น้องป้องปาย ผักก็จะมีแค่กะหล่ำนะจ๊ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ผักก็จะเป็นผักกาดขาวนี่นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปข่อยให้มันจบนี่เด้อ กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ